อากาศสดชื่นเย็นดีมีแฮงมื้อนี้ก็ได้ค่ะบ่ร้อน ทรงสิตกอยู่ฝนก็ได้ค่ะพายุบางหม้องก็ลงหลายอยู่พายุก็ได้ ลมแรงเป็นตาย้านพี่น้องก็ระมัดระวังเนาะค่ะเนาะ ระมัดระวังสุขภาพเจ้าของการล้มการเดินการเหินมื้อนี้ล่ะขี้ตมก็หลายน้ำฝนก็บ่อึดคันมันตกลงมาแล้วมันก็เป็นเลนเป็นตมไปซั่นตั่ว บาดที่นี่ยามมื้อแลงก็ยุงบัดนี้ค่ะบ่ยุงก็แมงเม่า บัดนี้ไฟเพิ่นก็รู้ทางดับซั่นตั่ว <laughs> ภายในหนึ่งชั่วโมงว่าซั่นว่า บาดมันครึ่งมื้อค่ะ โชคดีแน่ห่าลางเที่ยแบตเตอรี่ก็ชาร์จไว้ คันโทรศัพท์ใกล้สิเบิดเราก็ชาร์จอันแบต power bank เพิ่นอันอันนั้นไว้นั่นล่ะค่ะ เราชาร์จไว้มันก็เป็นประโยชน์ต่อเราเองอยู่โดยเฉพาะพี่น้องครีเอเตอร์เนาะ ใช้อย่างหลายอยู่เดะค่ะมื้อหนึ่งคันโพสต์หลายแหน่คันลงคลิปหลายแหน่เนาะค่ะ คันมีคลิป stream แหน่คลิปสั้นแหน่คลิปยาวแหน่ อัน ทรงดีก็ยังว่าจ้ะ เอ ไอ เพิ่นก็บอกเราว่าคุณได้ถึงไหนคุณจะได้แบบไหนอย่างไรเพิ่นว่าคันทรงแผ่วแหน่ว้ายหายเบิดผู้ติดตามก็ได้ค่ะเป็นจั่งซั้นเนาะแต่ที่แน่ๆหน้าที่ของครีเอเตอร์ เห็นคลิปเพื่อนอย่าเลื่อนผ่าน เพิ่นก็บอกแบบนี้ก็ได้จำไว้ว่าบ่เลื่อนผ่านจักคนเลยค่ะบ่ว่าเพิ่นสิโพสต์หรือคลิปน้อยคลิปใหญ่ คอมเมนต์ อันใดอันบ่ถูกใจ เฮาก็คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ คันบ่ถูกใจอีหลีก็บ่คอมเมนต์ก็ได้จ้ามันสิผิดกันเนาะนั่นตั่วถูกใจไผถูกใจมัน โอ้คือมีทรงอีมะลือถือเฒ่าซะเนาะฝนก็ได้ เห็นตาเปลี่ยนชุดสิไปทำงานเถอะน่ะ ไปเฮ็ดหยังตาอีกล่ะติ
สิไปเผากิ่งไม้นะได้จักกล่อง
เอาเผากิ่งไม้จั่งใดอีมะลือถือเฒ่าอยู่เดี๋ยวไปเห็นแล้วพอดีจ้า ฝนค่ะทรงสิตกอยู่ มื้อนี้ก็ได้ตกเมื่อคืนนี้แต่ว่าคืนก่อนมื้ออื่นหลายๆที่แม่แจ๋วเว้าให้ฟังล่ะตกแรงอยู่จ้ะ ก่อนหน้านั้นได้รดน้ำต้นไม้เดะมันร้อน <laughs> แห้งคีนๆอยู่เว้ยเนาะค่ะบัดทีนี้ก็ มื้อนี้หั้นน่ะเสียงลมเสียงลมมาแล้ว จ้ะเฮาอยู่กับธรรมชาติเนาะค่ะเฮาก็ปรับตัวเข้ากับธรรมชาติ บัดทีนี้ อันยุคโซเชียล สื่อสารถึงกันได้พรมแดนเนี่ยอยู่ไสก็ได้บอกกันได้เล่ากันเอาลมมาแรงแล้วค่ะบอกกันเล่ากันเล่าให้กันฟังเนาะค่ะบ้านแม่แจ๋วอยู่บ้านหนองเบนเด้อผู้ลางคนถาม ตำบลโนนทอนค่ะบ้านสุดท้ายของอำเภอเมือง
กระดาษเสีย
เนาะค่ะ บ้านสุดท้ายของอำเภอเมืองเด้อบ้านหนองเบนน่ะนะจ้าอยู่กลางทุ่งอยู่บ้านสวนสองคนตายายจ้า